คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก อ้าวเป็นคนสวย
หก ค่าตัวนักร้องลูกทุ่งหญิงโชว์สมราคาสุดๆแต่ละคนมากฝีมือตารางงานยาวถึงปีหน้ากระแสอะไรก็เอาไม่ลงกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าไม่หยุดสิคะงานนี้คนที่หกลำไยไหทองคำนักร้องคิวทองที่ตอนนี้อะไรก็ฉุดเธอไม่ลงซึ่งลำไยเริ่มรับเงินจากหลักพันวันนี้รายได้ต่องานหลักแสนกลางๆเดือนหนึ่งรับเป็นสิบล้านบอกได้เลยว่าลำไยเธอประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงงานไหนจ้างลำไยไปไม่มีผิดหวังเพราะไม่ว่าจะชุดเอ่ยหน้าเอ่ยผมเอ่ยเธอจัดเต็มแถมโชว์ของลำไยก็ใส่ไม่ยั้งทั้งร้องทั้งเต้นแต่สปิริตของผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยมี drop ล่าสุดกระแสข่าวเข้ามารัวๆก็ไม่สามารถทำอะไรลำไยเธอได้เพราะแฟนเพลงรักในผลงานของเธอจริงๆตามไปให้กำลังใจคูณสองกันเลยล่ะค่ะคนที่ห้าจ๊ะอาสยามนักร้องสาวสาย entertain ค่าตัวไม่ธรรมดาสูงถึง สองแสน บาทต่อครั้งก็สมราคาสมฐานะเพราะเมื่อไหร่ที่จ๊ะรับงานเธอก็ไม่เคยทำให้ผู้จัดงานต้องผิดหวังซึ่งแต่ละชุดที่เธอใส่จัดเต็มไม่เป็นสองรองใครเต้นแต่ละทีคือเล่นแสนเล่นล้านอีกด้วยจนบอกได้ว่าสักครั้งในชีวิตต้องไปดูจ๊ะนะเรียกได้ว่าทำงานกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าไม่หยุดจนขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีนีตัวแม่ไปแล้วมีทั้งบ้านและรถสปอร์ตคันหรูไม่รู้กี่คันที่เรียงรายก็นับได้ว่านี่แหละตัวอย่างของคนขยันทำมาหากินอย่างแท้จริงค่ะคนที่สี่ใหม่พัชรียุคนี้ต้องยกให้เธอจริงๆขึ้นแทนหมอลำซิ่งสุดฮอตเจ้าภาพแห่จองตัวแน่นข้ามปีโดยไม่สนกันเลยว่าค่าตัวเธอคนนี้จะเท่าไหร่เพราะแค่จองรถแห่ของใหม่แต่ไม่ได้เจ้าตัวก็ราคา สามหมื่น อัพแล้วถ้าได้ตัวใหม่มาด้วยงานนี้มีหลักแสนและถ้าถามว่าใหม่สุดยอดแค่ไหนก็ชนิดที่ว่าเคยมีแม่งานจ้างเธอด้วยราคา สองแสนห้าหมื่น กันเลยทีเดียวแต่พอได้ฟังเสียงร้องพร้อมลีลาท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ entertain ได้มันสุดๆแล้วก็ไม่แปลกใจจนบอกได้ว่าถูกรางวัลสองใบก็จะจ้างใหม่นี่แหละค่ะคนที่สามใบเตยอาสยามนักร้องสาวสั้นเสมอหูค่าตัว สองแสน ต่องานนายจ้างไม่มีผิดหวังแน่นอนเพราะนอกจากหน้าตาจะสาสวยแล้วใบเตยก็ยังจัดเต็มเรื่องชุดที่แซ่บแบบตัวมัมและจัดองค์ประกอบทุกอย่างในร่างกายเป็นอย่างดียิ่งความสามารถในตอนขึ้นเวทีเธอคนนี้ก็ไม่แพ้ใครเสียงดีไม่มีตกทั้งๆที่เต้นแรงแค่ไหนจะกี่ชั่วโมงสปิริตก็ไม่มีแผ่วแน่นอนความเก่งความจัดเต็มของผู้หญิงคนนี้มาเหนือจนส่งต่อให้ลูกสาวแม่ลูก battle กันทีไรไม่มีใครยอมใครเลยล่ะค่ะคนที่สองแอนอรดีหมอลำสาวสวยสุดปังที่ไม่ต้องเต้นแรงก็ดูแพงได้ซึ่งแอนเริ่มจากการรับงานคืนละสี่ร้อยห้าสิบตัดภาพมาตอนนี้วันละ สามแสนห้าหมื่น แอนก็เคยรับมาแล้วด้านแฟนๆหมอรำการันตีอีกเสียงว่าแอนคือหมอรำที่สวยและเรียบร้อยที่สุดตั้งแต่ดูมา เสื้อผ้าหน้าผมแอนถือว่าเป๊ะลงตัวไปทุกอย่างร้องเล่นเต้นทีคือไม่เบื่อสามารถฟังเพลงเธอได้ทั้งวันจริงๆ คนที่หนึ่งหนิงปัทมา ลูกทุ่งสาวมาแรงจากจังหวัดสุรินทร์ที่ต้องยอมรับเลยว่าเธอคนนี้มีหน้าตาที่สวยออร่า จนละสายตาไม่ได้ทุกคนแห่ถามสวยขนาดนี้ทำไมไม่ไปลงมิสแกรนด์กันเลย ถึงแม้จะไม่เป็นที่แน่ชัดว่าค่าตัวหนิงนั้นตกอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ก็รับรู้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะหนิงนั้นฮอตสุดๆ ยิ่งตอนที่เธอขึ้นเวทีทีไร หน้าส่งผมผมส่งหน้าชุดส่งคน พร้อมเสียงร้องที่เสนาะหูก็รู้สึกหูเคลือบทองคำไปเลยสิคะ เรียกได้ว่านักร้องลูกทุ่งไทยตัวท็อปมีหนาว เพราะผู้หญิงคนนี้อนาคตไกลกว่านี้แน่นอนค่ะ